ใช่ครับ เอาเท้าดินไปกบมันก็ไม่อยู่น้ำมันไหลแรง
น้ำเยอะครับ
อ๋อครับ
เขาก็เลยต้องเอาหินมา น้ำมันออกอย่างก็ท่อประปาแตกเลยครับ
อ๋อ
น้ำมันดีมาก
ครับ ข้างหลังก็เป็นเป็นห้วย
เขาปลูกอะไรอ่ะพี่ ป่าเหรอ
เป็นพวกนาข้าวครับ พวก
เนี่ย
พืชไร่
ที่ที่เขาถึงไหนเนี่ย
เนี่ยสุดๆเนี่ยครับที่เห็นโล่งๆนะครับ อันนี้ก็คือจะลงแก้วใจจอม
อ๋อ อืม
อันนู้นก็ขุดสายอีกลูกหนึ่งสำรองไว้
อ๋อ แล้วอันข้างไหนที่เขาจะขาย
ตรงนี้ครับเนี่ยข้างติดกันเลยยาวเหมือนกันเลยครับ
ตรงป่าเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ถ้าเอาออกแล้วมันจะสวยมันจะโล่งครับ
อันนี้เขามาเอาออกเองเหรอ
ใช่ เนี่ยสภาพเป็นงี้เหมือนกันครับ แล้วก็มาปรับ
เสียเสียไปเท่าไรบ่อเนี่ย
อันนี้ใช้โครงการครับสองพันห้า เนี่ยสระลูกนี้ครับเนี่ยสองพันห้า
ลงทุนเองเป็นแสน
แย่มาก
ดูเลยน้ำมันดีมาก ทั้งวันทั้งคืนนะครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
วิววิวไม่กิเลสแล้วนะ
เนี่ยครับเนี่ยโดนโดน แล้วก็ยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
น่าจะแนวกอไผ่อะ ท้ายสุด
โอ้
ใช่
นะแนวยาวเท่านี้ความยาว แปดไร่นะฮะ
แล้ววิวสวยด้วยครับพวกเขาล้อม
อืมจริงด้วยเขาเต็มเลย
คนเยอะอ่ะ
บรรยากาศดีครับ
มากเลย
ถ้ายิ่งอยู่กับต้นไม้ธรรมชาติยิ่งน่าอยู่ใหญ่ครับ
น่า
แล้วถ้าเกิดตรงนี้เขาปลูกบ้านนะ
โอเค
เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ไปอีกหน่อยเดียวครับ
ว่าแล้วทำไมเขามันเหมือนสวิตเซอร์แลนด์จังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามองจะคนละมุมกัน ลองเดินมาตรงยืนตรงมุมนี้ก็ได้ฮะเนี่ย ดูให้ สุดไปเลย
พี่เช็คพี่ไปต่อราคาให้หน่อย
เบอร์เบอร์เบอร์ได้
เดี๋ยวไปหาตังค์ก่อน
ครับ
ค่ะสวยจังเลย พี่เขาให้มาดูตั้งนานแล้วไม่มาดู
เขาล้อม
ก็ตอนแรกอ่ะ อีกคนนึงอ่ะ เขาจะให้หาที่แล้วก็แต่เขาจะมีโฉนด แต่ตรงนี้มันไม่มีโฉนดอยู่เราก็มา
ได้ต้องถูกบ้าน
ถามว่าเล่นอสังหาริมทรัพย์ไม่มีความว่าขาดทุน
เรามีความบังคับไม่ได้
ไม่ได้
ทำไมมีราคา
ปีสามปีก็ได้เงินนะครับในความไม่โครงการ แต่ก็ไม่พอแล้วครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องสร้างไปหน่อย
ค่าแรงถูก
ถึงเมื่อกี้เสาอยู่ตรง
อ้าว
ใครจะสุดป่าอ้อย
ตรงนี้ เสาตรงนู้นกับเสาตรง
หน้าหน้ากว้างครับกว้าง
โอ้หน้ากว้างมากเลยอ่ะ
กี่เหรอ
เขาวัดผิดปะเนี่ยแปดไร่อ่ะ
อ๋อไม่ผิดแล้วฮะ
ไกลจัง
ไม่ผิดแล้ว โอ้หน้าเหมือนเหมือน